สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับผมวันนี้กลับมาจะเจอกันในช่วงของวอลเลย์บอล วีคเอนด์ครับผมวอลเลย์บอล วีคเอนด์เทปนี้เป็นเทปที่ สิบห้า นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็กลับมาจะเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับเอ่อในช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่ผม work from home ที่บ้านก็ทำการทำคลิปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของวอลเลย์บอล วีคเอนด์เนี่ย ในรูปแบบไลฟ์นะครับผมแต่ว่าช่วงนี้วอลเลย์บอล วี เอ็น แอล เริ่มที่จะแข่งขันแล้วนะครับก็เลยอยากจะเปลี่ยนกลับมานะครับตัดเป็นเทปเหมือนเดิมจะได้พูดคุยกันในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้จริงๆวันอาทิตย์เนี่ยเราก็จะมีไลฟ์คุยก่อนเกมกันอยู่แล้วนะครับก็เลยวอลเลย์บอล วีคเอนด์นะครับจริงๆผมไม่อยากให้มันหายไปก็ยังอยากให้มันมีต่อไปเรื่อยๆก็เลยเป็นอัดเทปไว้ละกันนะครับผมส่วนไลฟ์เนี่ยเราจะได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ วี เอ็น แอล อย่างเต็มรูปแบบไปเลยส่วนเรื่องของข่าววันนี้เนี่ยนะครับอาจจะแตะ วี เอ็น แอล นิดหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะส่วนเรื่องของ วี เอ็น แอล เนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปไลฟ์ต่างหากนะฮะกับพี่ต้อมกับพี่แตงโมอีกอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับผมอ่ะข่าวสารของวอลเลย์บอล วีคเอนด์นะครับในสัปดาห์นี้ก็อาจจะไม่ได้มีเยอะมากนะครับประเด็นใหญ่ๆก็แทบจะเรียกว่าไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะฮะเรื่องราวของวอลเลย์บอลนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเทไปที่เรื่องของวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล ที่อิตาลีช่วงนี้ทีมชาติไทยของเราก็ไปแข่งขันกันอยู่นะครับแต่ว่าก็พอที่จะมีประเด็นให้ได้คุยกันพอสมควรอยู่นะฮะทั้งข่าวในประเทศแล้วก็ข่าวต่างประเทศเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยนะครับผมในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาอย่างที่เราทราบกันเนาะวอลเลย์บอลในประเทศไทยเราเนี่ยมันก็แข่งขันกันไม่ได้ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายนเนี่ยนะครับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยมีกำหนดที่จะแข่งขันวอลเลย์บอลภายในประเทศนะครับซึ่งจะเปิดเป็นการเปิดศักราชของการแข่งขันวอลเลย์บอลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแต่ว่าพอมันมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ยก็เลยต้องยกเลิกออกไปหมดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องของการแข่งขันวอลเลย์บอลภายในประเทศหน่อยก็แล้วกันนะครับอาจจะลืมกันไปแล้วนะครับเพราะว่า มันมันเรียกว่ามันห่างหายไปนานแล้วก็เราใช้ชีวิตในยุคของโควิดจนเราคิดว่าเอ๊ะวอลเลย์บอลมันยังมีแข่งอยู่หรือเปล่าวะหรือว่าช่วงนี้มันมี วี เอ็น แอล แล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า แมตช์ภายในประเทศมันมันดูเงียบๆไปนะครับผมอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าวอลเลย์บอลภายในประเทศเนี่ยนะครับเขาจะมีแข่งขันกันในช่วงเดือนเมษายนนะครับอ่าช่วงไปปลายเดือนเมษาเนี่ยมันจะมีวอลเลย์บอล อ่าซีเล็คนะครับวอลเลย์บอลชายหาดซีเล็คชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายนนะฮะแล้วก็ จะมีการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คเยาวชนชายหญิงนะครับก็คือเป็นรายการเยาวชนนะของทางสมาคมที่จัดมาเป็นประจำต่อเนื่องทุกปีอยู่แล้วนะครับสำหรับรายการซีเล็คนะครับผมก็แข่งวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ เมษายนที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็จะต่อด้วยวอลเลย์บอลถ้วยขอด้วยนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งรายการที่ต้องบอกว่าน่าสงสารมากนะครับนั่นก็คือวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลรายการนี้เป็นการแข่งขันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับคือรายการซีเล็คเนี่ยนะครับเป็นการแข่งขันประจำปี หกสี่ คือขึ้นศักราชใหม่แล้วนะครับปี หกสี่ แต่ว่าวอลเลย์บอล วิทยุการบินเนี่ยนะฮะ ซึ่ง ถ้าย้อนกลับไปแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยวิทยุการบินเขาไม่แข่งนะครับผมปีหกสามเนี่ยพอมันมีโควิดเข้ามาเนี่ยทางผู้สนับสนุนหลักก็คือทางบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยเนี่ยเขายกเลิกนะครับที่ยังไม่จัดการแข่งขันในปีหกสามแต่ว่าสมาคมเองก็ไม่อยากจะให้รายการใดรายการหนึ่งของสมาคมมันเว้นว่างที่จะไม่จัดเลยนะครับสมาคมก็เลยเอาวิทยุการบินเนี่ยมาจัดเองในรูปแบบของสมาคมนะครับแล้วก็แข่งขันกันรอบคัดเลือกเนี่ยคือ ช่วงเดือนมกราคมกุมภานะฮะทำไมผมพูดแล้วผมนึกถึงเพลง มกรากุมภาตลอด ช่วงเดือนมกรากุมภามีนาเนี่ยเขาแข่งกันรอบคัดเลือกกันไปจนจบเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็อีกนิดเดียวนะครับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยจะแข่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสถานการณ์โควิดมันมาซะก่อนนะครับผมก็เลยทำให้ วิทยุการบินเนี่ยไม่สามารถที่จะแข่งขันกันต่อได้นะครับคือรายการวิทยุการบินเนี่ยมันเป็นรุ่นสิบสองปีนะครับผมเด็กๆเนี่ยจากที่จะจบป หก จะเข้าสู่ม หนึ่งเนี่ยมันก็มีปัญหากันตรงนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเด็กที่ทีมที่เข้ามาสู่รอบประเทศเนี่ยนะฮะ หลายๆทีมนะฮะที่มีเด็กที่อยู่ป หก แล้วต้องจบป หก แล้วเข้ามาสู่ม หนึ่งเนี่ยถ้ามันแข่งจบในช่วงเดือนเมษายนได้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะมันก็จะจบไปเลยแต่กลายเป็นว่าเป็นรายการเดียวที่ไม่สามารถที่จะแข่งต่อในรอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยได้ตอนนั้นตอนแรกจะแข่งที่ทุ่งสงนะครับแข่งที่ทุ่งสงผมจำวันที่ไม่ได้แต่ช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนแล้วก็ เป็นรายการที่ช่อง เอส เอ็ม เอ็ม ของผมเนี่ยจะไปถ่ายทอดสดด้วยนะครับแต่ว่าพอมันไม่สามารถที่จะแข่งขันกันได้มันก็เลยมีคำถามจากทั้งสโมสรทั้งโรงเรียนที่เขาจะส่งแข่งขันว่าเฮ้ย สรุปสมาคมจะเอายังไงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ายื้อไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วโรงเรียนเปิดเทอมใหม่คือตอนนี้โรงเรียนได้หลายที่ก็ยังไม่เปิดเทอมนะฮะก็เลื่อนออกไปก่อนนะฮะถ้าโรงเรียนเปิดเทอมเนี่ยเด็กที่อยู่จากป หก เนี่ยแล้วจะเข้าม หนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องย้ายไปโรงเรียนใหม่แล้วเขาจะกลับมาเล่นวิทยุการบินได้ไงในเมื่อถ้าบางคนที่จะมีบางคนที่เขายังต้องติดเล่นให้กับต้นสังกัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งตอนนี้คำตอบที่ชัดเจนก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะไปในรูปแบบไหนนะครับผมแต่สมาคมโดยท่านนายกเนี่ยนะฮะคุณสมพรเนี่ยก็บอกว่า จะพยายามที่จะแข่งให้ได้นะครับผมส่วนไอ้ระเบียบหรือว่ากติกาอะไรต่างๆอาจจะต้องมีการปรับปรุงหรือว่าอาจจะมีการอารมณ์อร่วยนะฮะ อาจจะเป็นประมาณว่าใครที่จบก็จบไปเลยนะครับส่วนทีมที่ได้สิทธิ์ไปแข่งก็ต้องส่งแข่งโดยที่ต้องหานักกีฬาคนอื่นไปแข่งอันนี้เดี๋ยวรอสมาคมเขายืนยันอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนรวมไปถึงรายการอื่นๆของสมาคมอย่างที่เอ่ยไปเมื่อสักครู่นะครับทั้งการแข่งขันซีเล็กเยาวชนชายหญิงหรือว่าวอลเลย์บอลชายหาด นะฮะซีเล็กนะครับที่เพชรบูรณ์เนี่ยนะฮะช่วงระยะเวลาที่เราที่เราอยู่ในปัจจุบันในเดือนพฤษภาคมหรือแม้อ่ะย้อนกลับไปตั้งแต่เดือนเมษายนเราจะเห็นว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยมันมันสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะกลับมาแข่งขันวอลเลย์บอลในประเทศได้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทำได้ค่อนข้างยากมากนะครับผมปีที่แล้วเนี่ยเราเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้นะครับคือเรื่องของการระบาดโควิด สิบเก้า ในรอบแรกเนี่ย มันก็ ส่งผลกระทบต่อการแข่งขันวอลเลย์บอลเหมือนกันนะครับมันก็ เลื่อนจากเดิมที่ต้องแข่งเดือนเมษาพฤษภาโอ้เลื่อนไปแบบไกลมากนะครับสุดท้ายเนี่ยวอลเลย์บอลซีเล็คเนี่ยไปลงได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะฮะผมก็โทรไปทางสอบถามทางสมาคมนะครับทางสมาคมก็ให้คำตอบว่า ไม่แน่การแข่งขันทั้งซีเล็คนะครับทั้ง ถ้วยขอด้วยนะครับทั้งชายหาดซีเล็คเนี่ย ก็อาจจะไปเล่นในช่วงเดือนกรกฎาคมเหมือนกับในปีที่แล้วนะครับคือตอนนี้เหมือนทด ซื้อเวลาไว้ไกลๆไปเลยทดไปที่ประมาณสักเดือนกรกฎาคมรอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับเพราะดูทรงแล้วเนี่ยดูจากการระบาดดูจากจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ย ผมว่ามันไม่ลดลงง่ายๆแน่ๆนะครับคือมันมันยังหลักพันอยู่เลยจำนวนที่แบบว่าลดให้มันเหลือหลักร้อยเนี่ย มันก็อาจจะยากหน่อยในช่วงระยะเวลาวันสองวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบยื้อไปเลยไกลๆไปเลยเดือนกรกฎาคมนะครับแต่ว่า คือพวกรายการเนี่ยอย่างซีเล็คนะฮะถ้วยขอหรือว่าเยาวชนหรือชายหาดเนี่ยมันยังเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อย่างที่เรียนได้ทราบไปนะครับแต่ว่าวิทยุการบินเนี่ยมันยังเป็นการแข่งขันในปีหกสามอยู่ นะครับก็เลยอันเนี้ยวิทยุการบินน่าจะเป็นอีกหนึ่งรายการที่แบบว่าอาจจะแบบ ใช้คำว่าจัดยากอย่างที่บอกไปมันจะติดปัญหาเรื่องตรงนี้เรื่องของนักเรียนที่จบป หก จะขึ้นม หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นการแข่งขันของปีหกสามอยู่หรือไม่ก็อาจจะแบบง่ายที่สุดนะคือคือไม่ต้องแข่งไปเลยนะอาจจะยกเลิกไปเลยในในปีนี้ก็ก็ว่ากันไปนะครับอยู่ที่สมาคมจะเป็นผู้ตัดสินใจอีกทีนึงแต่มันก็ปัญหามันก็เกิดขึ้นเพราะโรคโควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอกันต่อไปนะครับผมรอกันต่อไปก็คร่าวๆนะครับรายการพวกนี้อาจจะกลับมาอีกทีนึงก็คือเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นก็โอ้โหเป็น ระยะเวลาที่ใช้คำว่าก็นานนะนานพอสมควรเหมือนกันในช่วงเวลาที่วอลเลย์บอลเราจะไม่ไม่ได้ดูแมตช์ในประเทศที่จะแข่งขันกันเลยนะฮะตอนนี้ก็ดูทีมชาติไทยแข่ง วี เอ็น แอล ไปก่อนแล้วกัน นะครับผมเรื่องของแมตช์ในประเทศนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกอย่างสถานการณ์มันจะคลี่คลายโดยเร็วนะฮะก็จะเราจะได้กลับมาแข่งขันวอลเลย์บอลกันนะตามปกตินะครับ พูดถึงการจัดการแข่งขันนะครับแมตช์ในประเทศเราจัดไม่ได้นะครับผมแต่ว่า อีกหนึ่งแมตช์ที่ตอนนี้เนี่ยเราเรียกว่างวดเข้ามาทุกขณะใกล้เข้ามาแล้วกับการที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดสี่รายการนะครับที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพที่จังหวัดนครปฐมซึ่งอันนี้จะเป็นแมตช์ของ เอ วี ซี และสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียนะครับที่เขาจะ จัดการแข่งขันกันเป็นครั้งแรกนะครับ เอ วี ซี เนี่ยก็ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบไม่ต่างจากทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลของเราเลยนะฮะ <laughs> คือเรื่องของการจัดแข่งขันมันมันจัดไม่ได้นะครับ ต้องบอกว่าในทวีปเอเชียเนี่ยน่าจะเป็นทวีปที่ ได้รับผลกระทบค่อนข้าง เยอะมากนะครับคือถ้าเทียบกับทวีปอื่นๆเนี่ยตอนนี้ยุโรปเนี่ยเปิดประเทศนะครับในใน อี ยู ด้วยกันเนี่ยเดินทางไปมาหาสู่กันได้โดยปกตินะฮะก็อาจจะมีบางประเทศที่แบบว่าไม่รับจากชาติประเทศแต่น้อยมากนะครับการเดินทางของในยุโรปเนี่ยสะดวกสบายนะครับหรืออย่างอเมริกาตัวนี้ก็เปิดแล้วนะครับก็เปิดให้ให้ทุกคนเข้าไปแล้วถ้าเกิดตรวจโควิดผ่านอะไรเงี้ยหรืออย่างอเมริกาใต้แอฟริกาหรือว่าโซนตะวันออกกลางอะไรอย่างเงี้ยแต่โซนเอเชียของเราเนี่ย ยังมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางเยอะมาก ถ้าไปบางทีต้องต้องเอ่อเขาเรียกว่าต้องกักตัวนะฮะก็เป็นปัญหาที่ เอ วี ซี แก้ไม่ตกในปี สองพันยี่สิบ แข่งไม่ได้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับมันเริ่มต้นนะครับเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแบบรูปแบบที่ดีก็คือการแข่งขันเทสโอลิมปิกเกมนะครับที่แข่งกันไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแต่มันก็ไม่เชิงว่าอยู่ในการดูแลของ เอ วี ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเขาจัดเองเขาเป็นเจ้าภาพเองนะฮะอันนั้นก็แข่งกับจีนไปนะครับก็ทำแบบ bubble นะครับเป็นรูปแบบที่แบบว่าเหมือนกับแบดมินตันที่เราเคยทำนะฮะในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแบดมินตันเขาทำให้ดูไปแล้วแต่ว่า วอลเลย์บอลเนี่ยถ้าเกิดเราจะทำบ้างเนี่ยคำถามคือว่ามัน มันทำมันจะทำแล้วมันมันก็คงทำได้แหละนะครับผมแต่ว่าเราก็คงจะต้องแบบ มีมาตรการที่มันเข้มงวดพอสมควรนะครับซึ่งประเทศไทยเราก็เพิ่งจะมีปัญหาไปเนาะเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงนะครับที่ก็อย่างที่เราทราบกันไปนะฮะติดโควิดกันยกแผงเลยนะฮะทีนี้เนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ เอ วี ซี เขาก็เลือกให้เราเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลชายหาดอยู่ทั้งหมดสี่รายการนะครับซึ่งสี่รายการเนี่ยเป็นสี่รายการที่ต้องบอกว่าเป็นรายการใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสองรายการแรกเนี่ย วอลเลย์บอลชายหาดคอนติเนนตัลคัพหรือว่าโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกของวอลเลย์บอลชายหาดนะครับเอ่อแล้วก็ทีมชายหาดของไทยเราเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบ ไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะซ้อมอย่างเดียวนะครับซ้อมตลอดรายการเนี่ยนะครับมันจะพ่วงมาจากการแข่งขันซีเกมที่ผ่านมาปี สองพันสิบเก้า นะฮะ แล้ว ทีมชายหาดของไทยเราเนี่ยนะครับผู้หญิงเนี่ยได้เหรียญทองนะครับทีมหญิงได้เหรียญทองทีมชายได้เหรียญเงินแต่ว่าทั้งสองทีมเนี่ยเรายังได้เข้ามาเล่นในรอบคอนติเนนตัลรอบ final เพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพตอนแรกเนี่ยรายการคอนติเนนตัลเนี่ยมันจะจัดที่ประเทศจีนนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนาะแล้วก็การไปจีนเนี่ยมันต้องกักตัวนะครับ เอ วี ซี เขาก็เลยเปลี่ยนมาจัดที่ประเทศไทยประเทศไทยเราก็เลยจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกของวอลเลย์บอลชายหาดนะครับผม เออผมจะอธิบายยังไงดีคือการแข่งขันคอนติเนนตัลคัพเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ของโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกนะครับผมซึ่ง เขาก็จะมีทั้งหมดห้าทวีปใช่ไหมฮะใน เอฟ ไอ วี บี เนี่ยนะครับของวอลเลย์บอลเนี่ยจะมีห้าทวีปคือเอเชียยุโรปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้แล้วก็แอฟริกานะครับแชมป์ของแต่ละทวีปเนี่ยก็คือแชมป์ของรายการคอนติเนนตัลคัพทั้งห้าทวีปเนี่ย จะได้ไปแข่งขันกันต่อนะฮะในโอลิมปิกเกมแชมป์เท่านั้นนะครับหนึ่งทีมเท่านั้นเองเราจะได้เป็นเจ้าภาพนะครับรายการนี้นะครับคอนติเนนตัลคัพเนี่ยก็จะมีอยู่สองรอบนะครับคือรอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบ semi-final เนี่ยจะแข่งวันที่สิบแปดแล้วก็สิบเก้ามิถุนายน แล้วก็รอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะเล่นวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดมิถุนายนคือเล่นกันสามวัน นะครับเพราะฉะนั้นทีมชายหาดของเราเนี่ยนะครับทั้งชายทั้งหญิงตอนนี้ ได้เป็นเจ้าภาพนะครับก็ไปยืนรอในรอบ final เลยแล้วทีนี้เนี่ยนักกีฬานะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะของทั้ง เอ วี ซี ของทั้งสมาคมหรือแม้แต่คุณแตงโมเองนะครับคุณวอลเล่เมลอน หนึ่งในทีมงานของเราเนี่ยก็จะต้องเข้าไปอยู่ใน bubble ที่จังหวัดนครปฐมด้วยนะฮะก็ bubble ก็จะเข้าไปในวันที่สิบสามนะครับวันที่สิบสามมิถุนายนเขาจะเริ่มเข้าไป bubble กันแล้วอ่าแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนักกีฬาทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยเพิ่งจะเข้าไปรับวัคซีนโดสแรกที่บำราศนราดูรของซีโนแวคก็ถ้าฉีดครบสองโดสเสร็จปุ๊บก็จะเข้าเก็บตัวนะฮะ bubble ที่วันที่สิบสามส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมชายหาดของไทยเรานะครับผมนอกจากนี้เนี่ยนอกจากจะมีการแข่งขัน ทั้งโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกนะครับคอนติเนนตัลคัพแล้วเนี่ยเรายังมีวอลเลย์บอลชายหาด ยู สิบเก้า นะฮะแล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์เอเชียด้วยนะครับสองรายการนี้ก็จะแข่งกันต่อเลยนะครับผม ยู สิบเก้า เนี่ยจะเล่น สามถึงหก กรกฎาคมนะฮะที่นครปฐมเหมือนกันแล้วก็เอ่อ ยู ยี่สิบเอ็ด สิบสองถึงสิบห้า กรกฎาคมเพราะฉะนั้น เราใช้เวลาเกือบหนึ่งเดือนเนี่ยที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบแปดมิถุนายนจนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดในรูปแบบ bubble นะฮะที่นครปฐม ก็เราก็จะได้มีวอลเลย์บอลให้ได้ดูกันสักนิดนึงนะฮะเชื่อว่าน่าจะได้ดูนะถ่ายทอดสดไม่ไม่ของสมาคมก็ของ เอส เอ็ม เอ็ม เนี่ยถ่ายสักที่หนึ่ง นะที่ใดที่หนึ่งเพราะฉะนั้นก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องของวอลเลย์บอลชายหาดนะครับที่จะแข่งกันที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่เรื่องของนักกีฬาไทยกันบ้างนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้มีข่าวมาอย่างเป็นทางการนะแต่ว่าออกมาจากปากของเอเย่นนะครับเรียกว่า เป็นเอเย่น เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนักกีฬาไทยที่ไปที่ญี่ปุ่นนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นก็คือพี่ไอซ์ผมขอโทษทีนะครับพี่ไอซ์ผมจำชื่อพี่ไอซ์ไม่ได้นะครับถ้าแต่ถ้าคุณผู้ชมที่ติดตามกับทางช่องเล้าวอลเลย์ของเราเนี่ยพี่ไอซ์เคยมาในรายการเราสองรอบนะครับผมนะคุยกับพี่ไอซ์ในช่วงของ เอ่อ ตั้งแต่ก่อนตอนแรกนะครับในการไปทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วก็มีช่วงของอ่าคุยหลังเกมที่นัดเจอกับญี่ปุ่นแล้วก็พี่ไอซ์ก็มาบอกความลับสวรรค์นะฮะแล้วก็คือนักกีฬาไทยที่จะได้ไปที่ญี่ปุ่นนะครับคือตอนนี้เนี่ยพี่ไอซ์บอกว่านักกีฬาหนึ่งคนที่เซ็นสัญญากับสโมสรในญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่าในวีลีกเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือน้องบีมนะครับพิมพิชยาก๊กรัมจะได้ย้ายไปที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า ยังขออนุญาตไม่บอกว่าเป็นทีมไหนเพราะให้ทางสโมสรเนี่ยเป็นคนเปิดเผยมาเองก็ถือว่าน่ายินดีนะครับที่น้องบีมจะได้ย้ายไปเล่นที่ญี่ปุ่นนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนของไทยเราในยุคหลังนะนะฮะยุคหลังเราเนี่ยผมเริ่มนับตั้งแต่ยุคปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะฮะก่อนนี้เรามีพี่ออนที่เคยไปแล้วมีพี่ต่อยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็เคยไปที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับแต่ยุคหลังเนี่ยถือว่าเป็นยุคที่ตั้งแต่เขาเปิดโควต้าอาเซียนมาเนี่ยนักกีฬาไทยเราก็ไปญี่ปุ่นทุกปีนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้ามีทั้งบุ๋มบิ๋มนะครับชัชชุออนมีทั้งแก้วกัลยานะมีทั้งธนชาโมเมมีอ่าแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วที่มีทั้งพรพันธ์มีทัดดาวมีไทยรัฐนะครับที่ไปญี่ปุ่นแล้วก็ ตอนนี้นะครับยืนยันแล้วว่ามีน้องบีมอีกหนึ่งคนที่ไปนะครับส่วนสโมสรไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ถือว่าแสดงความยินดีกับทางน้องบีมนะครับที่ มีโอกาสได้ไปเล่นในลีกต่างประเทศ อีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยบีมเคยไปที่อินโดนีเซียทีมบันดุงนะครับสโมสรตอนนั้นที่ไปที่บันดุงนะฮะก็ปีนั้นก็ไปพร้อมกับพรพันธ์นะฮะมีพี่อุด้วยใช่ไหมแล้วก็เพียวด้วยอีกคนหนึ่งอัชราพรนะพี่อุจุธารัตน์แล้วก็โค้ชชำนาญก็ไปคุมทีมที่อินโดนีเซียด้วยนะฮะก็ไปในฤดูกาลนั้นแสดงความยินดีกับน้องบีมนะฮะที่จะได้ไปที่ญี่ปุ่นนะครับผม อ่ะพูดถึงทีมญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวไปดูข่าวต่างประเทศเลยแล้วกันนะครับผมทีมญี่ปุ่นเนี่ย นะฮะใน ขออนุญาตพูดถึงทีมชายแล้วกันนะครับผมทีมหญิงนี่เขาชนะสามเกมแล้วนะชนะสามเกมรวดเลยใน วี เอ็น แอล นะฮะเป็นที่หนึ่งอยู่นะครับเอ่อผมดูไปสองเกมนะครับทีมชายญี่ปุ่นเนี่ย ยอมรับตามตรงว่า ดูไปน้ำตาไหลไปนะฮะ <laughs> คือ ผมจะบอกว่าผมคือเราไม่เคยดูวอลเลย์บอลที่มันสวยงามขนาดนี้ อันนี้ผมอาจจะอวยจนเวอร์เกินไปหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าผมดูวอลเลย์บอลชายของญี่ปุ่นแล้วคือคือคือวอลเลย์บอลชายมันนอกจากการเล่นที่มันจะต้องดุดันแข็งแกร่งรวดเร็วรุนแรงแล้วผมก็รู้สึกว่าวอลเลย์บอลชายของญี่ปุ่นมันมันน่าดูอ่ะมันได้อารมณ์ในการดูที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีแต่ความหนักหน่วงอย่างเดียวมันมีมันมีความอ่อนโยนความอ่อนไหวอยู่ในตัวแล้วก็อีกอย่างเนี่ย เราดูเราดูญี่ปุ่นทีไรเราอดที่จะเทียบไม่ได้กับทีมใน อุษาคเนย์ของเรามากๆเลยทีมที่เป็นเบอร์หนึ่งในอุษาคเนย์ของเราเนี่ย นะฮะคือเราเราเรารู้สึกแบบว่าเขาทำยังไงอะทำให้ทีมของเขานี่ตัวนักกีฬารูปร่างก็ไม่ได้สูงใหญ่มากนะฮะ ตัวนักกีฬาก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหยักษ์ใหญ่เหมือนกับรัสเซียนะครับตัวใหญ่เหมือนนักกีฬาในยุโรปหรือจากอเมริกาอเมริกาใต้ แต่กลายเป็นว่าการเล่นของเขาเนี่ยมันดูค่อนข้างไหลลื่นมันดู smooth แล้วมันดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความคล่องแคล่วว่องไวเกมรับที่ดีเออแต่มันเขาทำกันยังไงอะทำไมเขา เขาทำได้อะนะครับมาเทียบของของ ของทีมทีมหนึ่งแล้วกันนะครับเห็นแล้วรู้สึกประทับใจอันนี้พูดพูดตรงๆว่าผมดูดูญี่ปุ่นเล่นแล้วผมประทับใจมากนะครับกับการแข่งขันใน วี เอ็น แอล นะครับซึ่งสองเกมที่ผมดูนะเกมแรกเขาชนะอิหร่าน สามศูนย์ แล้วก็เกมที่สอง กลับมาชนะฮอลแลนด์ สามสอง จากที่โดนนำไป สองศูนย์ นะครับผมอาจจะที่ประเด็นจะพูดไม่ใช่เรื่องนี้นะครับประเด็นจะพูดก็คือเรื่องของหัวหน้าผู้สอนของทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะก็คือเป็นคนญี่ปุ่นนะก็คือโค้ชนากากาอิจิยูอิจินะครับผมชื่อแกอาจจะอ่านยากนิดนึงนะเพราะว่านามสกุลห้าพยางค์นะครับนากากาอิจินะฮะประเด็นก็คือว่าเกมนัดที่สองที่เจอกับทางฮอลแลนด์เนี่ยโค้ชนากากาอิจิเนี่ย ไม่ได้คุมทีมข้างสนามนะครับเป็นโค้ชฟิลิปบลองนะฮะ อันนี้ยืนยืนยันเรื่องของการออกเสียงจาก Google Translate นะฮะผมเป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมชาติญี่ปุ่นขึ้นมาทำหน้าที่แทนนะครับอ่ะคำถามก็คือว่าแล้วโค้ชนากากาอิจิอยู่ไหนนะครับข่าวที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการรายงานออกมานะครับบอกว่าโค้ชนากากาอิจิเนี่ยคือเหมือนเหมือนมีไข้หลังจากจบเกมที่ชนะอิหร่าน สามศูนย์ ในเกมนัดแรกนะครับแต่ว่าพอไปตรวจแล้วเนี่ยนะครับพอไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่เจอนะครับผลเป็นลบแต่ว่า เขาก็ยังให้โค้ชเนี่ยกักตัวไปก่อนรอเฝ้าดูอาการไปก่อนเลยยังไม่ได้มาคุมทีมในเกมนัดที่สองก็เลยต้องให้โค้ชฟิลิปบลองเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่แทนในเกมนัดที่สองนะครับที่เจอกับทางฮอลแลนด์นะฮะแต่มันก็มีประเด็นว่าโค้ชฟิลิปเองเนี่ยนะครับโค้ชฟิลิปบลองเนี่ยในเกมนัดแรกที่ญี่ปุ่นเอาชนะอิหร่าน สามศูนย์ เนี่ยแกก็ไม่ได้คุมทีมคือไม่ได้ไม่ได้ไปทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยอยู่ข้างสนามเพราะว่าตัวแกเองก็ป่วยนะครับเป็นโรคกระเพาะลำไส้อักเสบนะฮะแมตช์เจออิหร่านแกก็ไม่ได้ทำหน้าที่นะครับพอมาแมตช์ที่สองเขาบอกว่าแกหายดีแล้วก็เลยอ่ะให้แกเข้ามาทำหน้าที่แทนโค้ชนากากาอิจินะครับผมแต่ว่าก็ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็หวังว่าโค้ชของทางญี่ปุ่นเนี่ยจะกลับมานะครับนากากาอิจิจะกลับมาได้อย่างโดยเร็วนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของ ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ นะครับผมเดี๋ยวไปต่อกันที่เรื่องของการแข่งขันในทวีปยุโรปกันบ้างนะครับผมอย่างที่ คุยกันนะก่อนหน้านี้เราจะมีคุยกันเรื่องของผลการจับสลากนะครับของการแข่งขันยูโรวอลเล่นะครับหรือว่าวอลเลย์บอลชิงแชมป์ของทวีปยุโรปที่เขาจับสลากกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งทางยุโรปเนี่ยเขาก็จะมีอีกหนึ่งรายการที่เขาจะแข่งกันเป็นประจำทุกปีนะครับนั่นก็คือการแข่งขันยูโรเปียนลีกนะอธิบายง่ายๆการแข่งขันยูโรเปียนลีกก็คือจะเป็นการแข่งขันสำหรับทีมที่อันดับโลกไม่ได้สูงมากคือพวกทีมใหญ่ๆหรือว่าทีมที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เล่นในยูโรวอลเล่แต่ยูโรวอลเล่มันจัดสองปีครั้งแต่รายการเนี้ยเขาจะจัดทุกๆปีแล้วก็เหมือนกับว่าทีมที่ไม่มีโอกาสได้ไปเล่นใน วี เอ็น แอล หรือว่า World Grand Prix ในยุคเก่านะครับทีมในยุโรปเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาโดยการที่เขาจะมีทัวร์นาเมนต์แบบเนี้ยให้กับทีมเหล่านี้ทีมอื่นๆในทวีปของเขาเนี่ยได้มีการแข่งขันเป็นประจำทุกๆปีนะครับผมซึ่งการยูโรเปียนลีกเนี่ยเขาก็แข่งกันมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้วจุดเริ่มต้นเขามีมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะสำหรับในประเภททีมชาย ส่วนทีมหญิงเนี่ยเริ่มในปี สองพันเก้า นะครับเริ่มที่หลังทีมชายอยู่ ห้า ปีนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอยุคหลังเขามาแข่งด้วยกันเนี่ยนะครับเขาเลยมีการปรับรูปแบบการแข่งขันออกเป็นสองดิวิชั่นนะครับคือ ดิวิชั่นหนึ่งก็คือดิวิชั่น Golden League แล้วก็ดิวิชั่นสองคือดิวิชั่น Silver League เพื่อให้แบบว่ามันมันคล้ายๆกับ World Grand Prix อ่ะนะครับ World Grand Prix ยุคก่อนที่จะมีดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองใช่ไหมฮะของเขาก็จะเป็น Golden League กับ Silver League นะครับความเข้าใจผมก็คือว่าพวกทีมใหญ่ๆอ่ะพวกที่ทีมได้เล่นใน วี เอ็น แอล อ่ะจะไม่ได้เล่นในรายการนี้ นะนี่ผมเข้าใจเองนะนะครับผมก็อาจจะมาจากเรื่องของอันดับโลกด้วยนะครับพวกอย่างอิตาลีรัสเซียตุรกีเซอร์เบียนะอันนี้ทีมหญิงนะก็ไม่ต้องมาเล่นรายการนี้นะครับก็ให้ทีมเล็กๆเข้ามาเล่นกันส่วนทีมใหญ่ๆก็คุณก็ไปเล่น วี เอ็น แอล ไปอ่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาแข่งขันกันอยู่นะครับที่จริงแข่งกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมในประเภททีมหญิงนะครับผมก็จะบอกว่าคือมันก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เขาสามารถจะแข่งขันกันได้นะครับอย่างที่เราเคยคุยกันนะว่าทวีปยุโรปผมอันนี้ผมมองว่าเขาเป็นแบบอย่างที่ในการจัดการแข่งขันหรือว่าความเป็นมืออาชีพในการจัดเรื่องของวอลเลย์บอลสูงมากๆนะครับเรื่องของการสร้างมูลค่าให้กับ กีฬาวอลเลย์บอล การเพิ่มความน่าสนใจในการแข่งขันให้มันดูดูดูดีอะนะครับผมแต่ถ้าเทียบกับทางยุโรปเนี่ยเขามีวิธีการดูแลการบริหารงานที่มันทั่วถึงทำให้แต่ละทีมของเขาเนี่ย เข้ามาแข่งรายการพวกนี้ได้นะครับผมมีมีความต้องการที่จะอยากเข้ามาแข่งในในรายการที่เขาจัดทุกปีของเอเชียของเราเนี่ยถ้าพูดถึงเราก็เคยมีการแข่งขัน เอ วี ซี Challenge Cup นะฮะ ซึ่งถามว่าประสบความสำเร็จไหมก็ถือว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเอ่อเรื่องของความความสนุกด้วยแหละนะครับเรื่องของความน่าสนใจมันก็ค่อนข้างน้อยนะเรื่องของการถ่ายทอดสดเรื่องของการประชาสัมพันธ์พวกนี้มันก็ถือว่ามีผลพอสมควรในการที่จะอยากให้แต่ละทีมมาแข่งแล้วก็เรื่องของเงินด้วยมั้งเงินรางวัลด้วยหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะนะครับแต่ว่าของยุโรปเขาจะมีไอ้พวกอย่างเงี้ยทำให้มีการแข่งขันที่มันมันดูน่าสนใจมากขึ้นเอาง่ายๆว่าอยากมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันว่าทางยุโรปเขามีทัวร์นาเมนต์ที่เรียกว่ายูโรเปียนลีกนะครับซึ่งตัวนี้แข่งขันกันอยู่นะนะฮะก็ยูโรเปียนลีกในโกลเด้นลีกหรือว่าดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สิบสอง ทีมนะครับแบ่งกันเป็น สาม กลุ่มกลุ่มละ สี่ ทีมนะครับแข่งขันไปพบกันหมดทีมละ หก นัดแชมป์ของแต่ละกลุ่มเนี่ยจะได้ผ่านเข้าไปเล่นใน รอบ final นะครับหรือว่ารอบรองชนะเลิศรวมกับเจ้าภาพหนึ่งทีมนะครับผมแชมป์ของ Golden League และก็รองแชมป์ของ Golden League จะได้สิทธิ์ไปเล่นใน Volleyball Challenger ครับซึ่งจะเป็นทัวร์นาเมนต์คัดเลือกทีมไปเล่นใน วี เอ็น แอล ในปีต่อๆไปมันจะเป็นคือเขาเรียกว่าข้อหาอะไรให้มันโยงกันจนถึงแบบในการระดับโลกจนได้อะนะครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่ดีนะฮะของทางยุโรปคือปีที่แล้วเนี่ยสองพันยี่สิบมันแข่งไม่ได้เนาะเพราะว่ามันมีเรื่องของโควิด สิบเก้า แต่ตอนนี้เขากลับมาแข่งกันได้อีกแล้วก็อยากจะนำทัวร์นาเมนต์หรือว่านำเรื่องของ วิธีการแข่งขันของทางยุโรปมาแชร์ให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับผม อ่ะปิดท้ายนะครับไปดูกันที่เรื่องของ อ่าน้องแนทกันบ้างนะฮะ <laughs> จะเรียกว่าน้องแนทนะฮะแนตตี้นะครับนาตาเลียเปเรรานะครับหัวเสาทีมชาติบราซิลนะฮะก็ที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงเธอเท่าไหร่เนาะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเธอเองย้ายไปเล่นที่ลีกของรัสเซียนะครับกับทีมดินาโมมอสโกนะครับที่รัสเซีย แล้วก็ทีมของเธอเนี่ยจบในตำแหน่งรองแชมป์ของลีกนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะทีนี้เนี่ยฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ย นาตาเลียจะย้ายไปเล่นที่อิตาลีนะครับกับสโมสรซาวิโนเดลเวเนสแกนดิชี ของทางอิตาลีนั่นเองนะครับผมซึ่ง ที่ต้องบอกว่าจะเป็นครั้งแรกนะครับของนาตาเลียที่ตัวเธอเองจะได้ย้ายไปเล่นที่อิตาลีนะครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนาตาเลียผ่านประสบการณ์การเล่นในลีกของยุโรปเนี่ยแค่สองชาตินั่นก็คือที่ตุรกีนะฮะแล้วก็ทางรัสเซียนี่แหละตุรกีนี่ก็อยู่กับทางเฟเนบาเช่นะครับได้แชมป์กับได้แชมป์ ลีกสูงสุดของตุรกีกับ เฟเนบาเช่ร่วมกับปีนั้นก็มีนุสลาด้วยนะครับผมรวมไปถึง เธอก็ย้ายมาร่วมทีมวิตราในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางดินาโมมอสโกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ว่าฤดูกาลใหม่นี้นะครับนาตาเลียจะย้ายไปเป็นสมาชิกของทางสแกนดิชีที่อิตาลีนั่นเองนะฮะตอนนี้เนี่ยนาตาเลียก็ยังมีชื่อร่วมทีมชาติบราซิลนะครับแข่งขันใน วี เอ็น แอล ที่อิตาลีด้วยนะครับแต่ว่าสามเกมในสัปดาห์แรกนะครับของบราซิลนะครับไม่มีชื่อของนาตาเลียเลยนะครับผมเพราะว่าเธอยังมีอาการบาดเจ็บที่มืออยู่นะครับก็อาจจะกลับมาได้ในช่วงรอบท้ายๆเลยมั้งนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้เล่นเลยนะครับแค่ใส่ชื่อมาไปก่อนหรือเปล่านี่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็ ฤดูกาลหน้านะครับนาตาเลียจะย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ที่ลีกอิตาลีนะครับถือว่าน่าสนใจนะลีกอิตาลีปีหน้าถ้าเกิดว่าไม่มีทีมนอกลีกนะครับไปดึงเอโกนูออกมาไปดึงเบเลซิล่าออกมานะฮะแล้วมีนัตตี้เข้าไปมีคาราคุตเข้าไปนะครับคาราคุตนี่ก็เพิ่งจะเซ็นสัญญาไปอยู่กับทีมอีกอนโนวารานะครับของทางโค้ชลาวาลินีนะโค้ชของเกาหลีเนี่ยเพิ่งจะเซ็นสัญญาไปก็ถือว่าปีหน้าลีกอิตาลีก็จะเป็นอีกหนึ่งลีกที่ที่น่าสนใจน่าดูเหมือนกันนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะฮะสำหรับข่าวสารที่เรานำมาพูดคุยกันนะครับในช่วงของวอลเลย์บอลวีคเอนด์นะครับในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวนะฮะขอบคุณทุกท่านสำหรับทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทีมงานเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับผมก็คอมเมนต์มาด้วยนะฮะอยากจะแนะนำติชมให้ปรับปรุงแก้ไขเรื่องอะไรก็บอกกันเข้ามาได้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับผมกับวอลเลย์บอลวีคเอนด์วันนี้สวัสดีครับ